เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้ก็มาคุยกันต่อเนาะ เอาคราวนี้เอาตอนที่องคุลิมานเกิดมั่ง องคุลิมานเกิดเนี่ย เมื่อคลอดออกมาแล้วเนี่ย ศาสตราวุธทั้งหลายเนี่ยสั่นไหวคลิ้งคลัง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 เลยนะที่เก็บเอาไว้เนี่ย สั่นไหวเลยคลิ้งคลังคลิ้งคลังคลิ้งคลังเลย บิดาซึ่ง เป็นปุโรหิตแล้วเป็นโหรอยู่แล้ว ก็ทำนายดวงชะตาของลูกชายที่เกิดมา บอกโอ้โห นี่ เด็กคนนี้นี่จะเกิดอาเพศเพศภัยอย่างร้ายหลวง ก็นำความไปกราบทูลพระเจ้าพิมพิสาร บอกว่าเด็กคนนี้ จะนำภัยพิบัติมาอย่างร้ายหลวง อย่างร้ายหลวงเลย จะเกิดภัยพิบัติ ให้กำจัดเสีย นั่นนะเห็นไหม ให้กำจัดต้นตอเสียเลย บิดา <laughs> ให้พระเจ้าพิมพิสารกำจัดลูกชายที่คลอดมานี่เลยเสียเพื่อป้องกันภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น พระเจ้าพิมพิสารก็ ถามว่า ภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นนี้เกิดกับราชสำนักหรือไม่ ปุโรหิตพ่อบิดาของ อหิงสกะก็บอกว่า องคุลิมานก็บอกว่า ไม่เป็นภัยต่อ ราชบัลลังก์ อ๋อ ไม่เป็นภัยต่อราชบัลลังก์ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็ให้เก็บไว้พร้อมทั้งตั้งชื่อให้ นะพระเจ้าพิมพิสารตั้งชื่อให้ว่า อหิงสกะ ซึ่งแปลว่าผู้ไม่เบียดเบียน นะ เป็นการแก้เคล็ดเลย ตั้งให้เป็นว่าอหิงสกะคือผู้ไม่เบียดเบียนละ แต่เหตุการณ์มันก็เป็นอย่างที่เรารู้นั่นแหละนะ ว่าประวัติขององคุลิมานเป็นอย่างไร ก็ได้ถนอมกล่อมเกลี้ยงเลี้ยงดูกันมาแล้วก็สอนกันมา อาจจะแย้งกันว่าเอ๊ะสมัยก่อนน่ะยังไม่มีตำราแล้วจะสอนกันยังไงอ่ะ <laughs> อาจจะมีคนแย้ง บ้างก็ว่า ไม่มีตำรายังไม่มีพระไตรปิฎกเนี่ยเหมือนอย่างกับ ปริยัติปฏิบัติเนี่ย ยังไม่มีตำรายังไม่มีพระไตรปิฎกเนี่ย จะเอาที่ไหนมาเป็นปริยัติ นะ ความคิดของเราอะ ความคิดของเราที่มันไม่ถึงอะ เขาสอนกันมาโดยปากต่อปากโดยที่ยังไม่มีตำราเลยแต่ว่าเขาใช้ปากพูด ปากสอน คนที่จะเรียกพ่อเรียกแม่ได้นี่ต้องไปเข้าโรงเรียนก่อนหรือ ฮะ ต้องเข้าโรงเรียนก่อนถึงจะเรียกพ่อเรียกแม่ได้อย่างนั้นหรือ อันนี้ ตั้งแต่ อัญญาโกณฑัญญะเลย เรียนจากพระพุทธองค์เลยนั่นแหละเขาเรียกว่าปริยัติ ออกจากพระโอษฐ์ของพระองค์เลยนะ เรื่องขันธ์ห้าเนี่ย เรื่องอริยสัจสี่เนี่ย เขาเรียนกันโดยปากต่อปาก มาจนถึงพระสารีบุตรพระโมคคัลลา พระ ยัสสะ เขาก็เรียนมาจากปากต่อปาก หรือ แม้แต่ พระอุบาลีเถระ ที่อยากจะออกธุดงค์ตามพระ กัสสปะ พระพุทธองค์ก็ทรงห้ามบอกว่าอย่าเลยอุบาลี อยู่ในสำนักของเรานี่แหละ เธอจะได้เรียนทั้งปริยัติและปฏิบัติ นะเนี่ย พระพุทธองค์ก็บอกมาอย่างเงี้ย แล้วพระอุบาลีเนี่ย ยังได้เป็นผู้เลิศเป็นเอตทัคคะ คือเป็นผู้เลิศทางผู้ทรงวินัยเลยนะ เห็นไหม เขาเรียนกันอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะต้องมีพระไตรปิฎกจะต้องมีตำราซะก่อนถึงจะเรียนกันได้ไม่ใช่ แต่ถ้าหากว่าตำราไหนหรือว่า เกร็ดความรู้ใด ที่ไม่ได้จดจารึกในตำ ราไว้ เขาก็เรียกว่ามุขปาฐะ คือถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่าเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ว่า ไม่ได้จารึก ไว้ในตำรา เป็นรูปเป็นเล่ม แต่ว่า พูดกันมาโดยปากต่อปากเขาเรียกว่ามุขปาฐะ เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าโอ้ยังไม่มีพระไตรปิฎกเลยอ่ะ จะไปเรียนปริยัติที่ไหน เขาเรียกว่าเรียนจากปากต่อปาก จากพระโอษฐ์ของพระองค์มาสู่รุ่นสู่รุ่นสู่รุ่นมานะ โอ้ยใครได้ยินจากพระโอษฐ์ของพระองค์นี่ถือว่า เป็นบุญหูเลยนะ เป็นบุญหูอย่างมากเลย เพราะฉะนั้นคนที่จะเรียกพ่อเรียกแม่ก่อนได้ ก็มาจากพ่อจากแม่นะสอน ยังไม่ต้องไปขึ้นโรงเรียน แต่พ่อแม่นะสอนก่อนแม่พ่อ รักพ่อไหมรักแม่ไหม <laughs> หิวข้าวหิวน้ำ ก็บอกได้ โดยการก็เรียนได้ด้วยการปากสอนด้วยปาก ไม่จำเป็นจะต้องมีตำราก่อนไม่ต้องไปเรียนหนังสือก่อน ไม่งั้น คนก็ต้องรอจนกว่าจะต้องไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนก่อนจึงจะมาเรียกพ่อเรียกแม่ได้ อย่างเงี้ยนะ เข้าใจตามนี้เนาะ <laughs> อ่ะวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา ก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร